มียาให้ซื้อไหมครับ นาฬิกาไอโม่หายค่ะคุณตำรวจแม่คะคนนี้เลยค่ะที่ขโมยนาฬิกาไอโม่หนูไปจับเลยค่ะคุณตำรวจ สวัสดีครับ มันจะนะที่ตำรวจครับ
โอ้ยฉันไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ทำ
หนูดีมันด้วยจ้า
ออกไปเล่นข้างนอกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใส่นาฬิกาไอโม่ไว้ด้วยนะ ป๊าป๊าจะได้รู้ว่าหนูอยู่ที่ไหน
จัง น่ากินจัง
และอย่าทำหายนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ไปได้แล้ว
พี่อยู่นี่
วันนี้ขายเยลลี่ลูกตา โอ้ดูสิลายสวยมากเลยโอ้โห มาใหม่เลยนะเนี่ยของแท้เลยนะ โอ้โห ร้านเจ๊เหมยเปิดแล้วจ้าเยลลี่ลูกตาร้านเจ๊เหมยเปิดแล้วจ้า
สนุกจังเลย สนุกจังเลย ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย สนุกจังเลย เฮ้ยร้านขนมเปิดใหม่มีเยลลี่ลูกตาด้วยน่าอร่อยจังเลยไปซื้อดีกว่า พอดีเลยของเขาพี่มีตังค์40 บาทเดี๋ยวพี่มีคนละ20เดี๋ยวพี่ให้20 บาทไปกันเลยเย้
ขนมจ้าขนมเยลลี่ลูกตาจ้า
ขอซื้อขนมเยลลี่ลูกตาหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ้าเนี่ยมีเยอะหลายแบบเลยนะนี่ลายแมวเหมียวก็มีนะเมียวเมียวนี่มีลายเสือด้วย ไม่แพงเลยนะจ้ากล่องละ20 บาทของแท้แน่นอนเลยจ้า แม่ค้า confirm จ้า
โอ้ ของจริงเลยนะเนี่ยสวยด้วยอันละกี่บาทคะแม่ค้า
อันละ20 บาทแค่นั้นค่ะ
ถูกมากเลยอ่ะ
ถูกมากมีเจ้าเดียวนะแม่ค้า confirm เลยนะคะเอากี่ชิ้นคะ
งาน เอา2 ชิ้นค่ะ
2 ชิ้นเหรอคะเอาตัวไหนคะเลือกได้เลยค่ะ
เอาลายนี้กับลายจระเข้ค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะคนละ20 บาท2 ชิ้นเป็น40 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะมาอุดหนุนแม่ค้าอีกนะคะ
ค่ะ
อุ้ยเนี่ยขายดีขายได้20 40 บาทแล้วเราวันนี้ เฮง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 
โอ้เยลลี่ลูกตาน่ากินจังเลย น่ากินจังเลยยี่
ว้าว
เยอะด้วย อีดอีดอีด ทุกคนดูเด้งดิ้งนี่น่าอร่อยไหมคะคุณตำรวจน่าอร่อย งั้นกินกันเลยนะคะ อุ้ย มีไส้ด้วย อร่อยอ่ะน้ำหน่อยดีกว่า อร่อยมากเลย เยลลี่ลูกตาไอ้เมื่อกี้น่ะอร่อยจังเลย อร่อยจนทำอะไรไม่ถูกเลย คิดอะไรไม่ออกเลย งั้นไปซื้ออีกดีกว่าผมขอไปซื้ออีกดีกว่าป่ะ แม่ค้าคะแม่ค้าคะขอซื้ออีกหน่อยนะคะ
ได้สิจ้าอยากได้รสไหนเลือกได้เลยจ้า อุ๊ยนาฬิกาไอโม่ Watch Phone Z6 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าขอดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหขอดูหน่อยนะคะโอ้โหเนี่ยแม่ค้าอยากได้มานานแล้วว่าแต่ตอนนี้กำลังขายเยลลี่ลูกตาเก็บเงินซื้ออยู่ไหนดูสิโอ้โหนี่ถ่ายรูปได้ด้วยขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ค่ะ
แชะ แชะ แชะ
แม่ค้าร้านนี้ไหวไหมเนี่ย
สวยมากเลยเดี๋ยวแม่ค้าจะเก็บตังค์ซื้อนะคะ โอเคค่ะอยากได้รสไหนเลือกได้เลยค่ะ
แม่ค้าจะเอาไหนดี เอาอันไหนดีนะ งั้นเอาลายนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอาอะไรไหนครับ
เดี๋ยวเขาจะเอาไหน เหนียวเหนียว
ลายเหมียวค่ะ
นี่ค่ะ40 บาท
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อุ้ยวันนี้ขายดีมากเลยเยลลี่ลูกตาของเราโอ้โหขายดีจริงๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นาฬิกาไอโม่นี่นา นี่เป็นของเด็กผู้หญิงคนนั้นแน่เลยอ่ะที่เราขอดูอ่ะสงสัยลืมไว้แน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ย จะเอาไปคืนเขาดีหรือเปล่านะเฮ้ยแต่ว่าเราก็กำลังอยากได้อยู่พอดีเลยกำไรเยลลี่ลูกตาเราก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อไอโม่ไง เนี่ยเราก็เอาไอโม่น้องเขาไปเลยเฮ้ยแค่นี้เอง เก็บเก็บเก็บซ่อนซ่อน
สนุกจังเลย ดูนะดูเวลาก่อนดีกว่าว่ากี่โมงแล้ว ฮะ นาฬิกาหายป๊าป๊าต้องดุแน่เลย มียาให้ซื้อไหมครับ ให้คุณตำรวจ คุณตำรวจ นาฬิกาไอโม่หายค่ะคุณตำรวจ ครับ เราเป็นผู้หาครับ จะโหยครับ จะไหวไหมเนี่ยตำรวจคนนี้ ตามผมมาครับหยุดก่อนค่ะคุณตำรวจ ไม่ต้องไปไหนหรอกค่ะคุณตำรวจเพราะว่านาฬิกาไอโม่โทรหาได้ เดี๋ยวเราโทรหาเลยจะได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน อยู่ครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปสอนนะเมื่อกี้แม่ค้าอย่างนี้ยกตาเมื่อกี้นี้น่าสงสัยมากครับต้องอยู่กับแม่ค้าคนนั้นแน่งั้นเดี๋ยวโทรเลยนะคะคุณตำรวจ เฮ้ยนั่นไงอยู่ตรงนั้นค่ะคุณตำรวจไปเลยค่ะ อันนั้นค่ะคุณตำรวจไปเลยค่ะ
โอ้ เฮ้ยถ่ายรูปสวยจังเลยอุ้ยมีแชทกับเพื่อนได้ด้วย เฮ้ย ใครโทรเข้าอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ย
นี่ไงค่ะคุณตำรวจ
เฮ้ย เฮ้ย
แม่คะคนนี้เลยค่ะที่ขโมยนาฬิกาไอโบหนูไปจับเลยค่ะคุณตำรวจ สวัสดีครับ มันจะนะที่ตำรวจครับ ขอเชิญตัวคุณไปโรงพักครับ
โอ้ยฉันไม่ได้ทำอ่ะไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
มันจะมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะทุกคนพูดของคุณจะเป็นอย่างขามได้สามสาม
เฮ้ย ชั้น3เหรอคะไม่ใช่ชั้นศาลเหรอคะคุณตำรวจอ่ะ สามก็สาม
สารก็สาร
ฉันไม่ได้ทำค่ะคุณตำรวจฉันไม่ได้ทำค่ะคุณตำรวจค่ะฉันไม่ได้ทำค่ะ
เขายังชั่วหน่อยได้นาฬิกาไอโม่คืนมาแล้วดีนะที่นาฬิกาไอโม่เรา ดูพิกัดได้ ได้นาฬิกาคืนแล้วไม่โดนป๊าป๊าดุแล้วเรา ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอย่าไปขโมยของใครนะคะเพราะว่ามันไม่ดี บ๊ายบาย